ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจเฮทุกวันกับอยู่กับผมเช่นเคย สี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์ฟุตบอลสูงสุดของประเทศไอร์แลนด์กับ Premier League of Ireland ครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน Derry City วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมวอเตอร์ฟอร์ดครับ โดยเจ้าบ้าน Derry City ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อายุเฉลี่ย สิบเอ็ด คนแรกอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหก ปีครับโดยผู้รักษาประตูเป็นไบรอันมาเฮอร์ครับ แบ็กซ้ายเป็นเครนคอยครับ แบ็กขวาเป็นโดมินิแกน ส่วนเซนแบ็กยืนคู่กันระหว่างเชนแม็กเอเลนี่กับมาร์คคอนเนลลี่ครับ แดนกลางเป็นอดัมโอรอยลี่ เล่นคู่กับเดียโลครับ ปีกซ้ายเป็นดัฟฟี่ ปีกขวาเป็นแม็กมูแลนครับ แล้วก็กองกลางตัวทำเกมเป็นแพชชิ่งครับ โดยหน้าเป้ายังเป็นเจ้าแพทโฮเบน คอยไล่ล่าตะข่ายสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีม ส่วนผู้เล่นของวอเตอร์ฟอร์ดทีมเยือนครับ มาในระบบ สี่ สี่ สอง อายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสาม ปีครับ ค่อนข้างจะเด็กกว่าเจ้าบ้านครับ ผู้รักษาประตูเป็นแซมเซอร์เกนครับ ส่วนกองหลัง สี่ คนครับ พาเวลนะฮะ ฮอตัน โดราเลตี้ครับ แล้วก็โรเบิร์ตแม็กคอช ส่วนกองกลางครับ แม็กโดนัล แม็กมานามี แม็กคอแม็กครับ แล้วก็คอนเนอร์เพอร์สัน ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นการยืนคู่กันระหว่างคริสซี่เพตติเซนครับเล่นคู่กับยอดดาวยิงอายุ สามสิบหก อย่างเพดเรสเอมอนครับ หมายเลข เก้า คอยไล่ล่าตะข่ายกับทีมเยือนวอเตอร์ฟอร์ด โดยผลงานในเกมล่าสุดของเดอรี่ซิตี้เจ้าบ้านครับ ก็บุกไปเยือนดาวดาร์คครับ แล้วก็เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ครับ รูปเกมค่อนข้างน่าเบื่อครับ จบไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ โดยสถิติการครองบอลวันนั้นครับ เดอรี่ซิตี้ทีมเยือนครองบอลได้มากกว่าครับ ครองบอลอยู่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิงทั้งหมดถึง สิบห้า ครั้งครับ แต่ไม่สามารถทำประตูได้เลยครับโดยมีการผ่านบอลทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบหก ครั้งครับ ก็ถือว่าไม่เลวครับรูปเกมแต่ทำสกอร์ไม่ได้แค่นั้นเองครับ ส่วนผลงานเกมล่าสุดของวอเตอร์ฟอร์ดทีมเยือนครับ ก็เล่นในบ้านเอาชนะโบฮีเมียนไปได้ครับ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ โดยได้ประตูขึ้นนำจากคริสตี้เพตติเซนครับ ดาวยิงประจำทีมในนาทีที่ เก้า ครับ หลังจากนั้นเป็นทางด้านเดลรูนี่ มากดประตูตีเสมอให้กับโบฮีเมียนในนาทีที่ สามสิบ เป็น หนึ่งต่อหนึ่งครับและเป็นทางด้านดาวยิงครับ จอมเก๋าอย่างเพดริกเอมอนครับ ในนาทีที่ เจ็ดสิบ มากดประตูชัยกับเจ้าบ้านวอเตอร์ฟอร์ด เอาชนะไปได้แบบสวยงาม เอาละฮะมาพูดถึงตารางคะแนนในปัจจุบันครับเดอรี่ซิตี้เจ้าบ้านนะฮะอยู่ในอันดับ สอง ของตารางพรีเมียร์ลีกของไอร์แลนด์ครับลงเล่น ยี่สิบ เกมชนะ แปด เสมอ แปด แพ้ สี่ เกม มีอยู่ สามสิบสอง คะแนนครับส่วนวอเตอร์ฟอร์ดลงเล่นแค่ สิบแปด เกมเท่านั้นครับมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนครับชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ไป หก เกมครับก็อันดับค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับแต่เหตุผลที่เดอรี่ซิตี้อยู่หัวตารางมากกว่าก็เนื่องจากแข่งมากกว่าถึง สอง เกมครับถ้าเราย้อนไปดู head to head ของผู้จัดการทีมที่เคยดวลกัน เก้า ครั้งครับทางด้านฮิกกินส์ครับโค้ชของเดอรี่ซิตี้สามารถเอาชนะทางด้านเคสลองได้ถึง ห้า ครั้งครับอีก สี่ ครั้งเป็นการเสมอกันครับและเคสลองไม่สามารถเอาชนะฮิกกินส์ได้เลยในการดวลกันครับ และการพบกัน สาม ครั้งหลังสุดครับย้อนจากอดีตมาปัจจุบันครับวอเตอร์ฟอร์ดเสมอกับเดอรี่ซิตี้ในบ้านไป สองสอง ครับส่วนเกมเมื่อ สองพันยี่สิบสี่ สอง เกมครับเป็นเดอรี่ซิตี้เล่นในบ้านเอาชนะไปได้ สามศูนย์ ครับและเกมล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนวอเตอร์ฟอร์ดครับเปิดบ้านเจอกับเดอรี่ซิตี้แล้วก็แพ้คาบ้านไป ศูนย์ต่อสอง ครับเท่าว่า สอง เกมล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ชัยชนะตกเป็นของเดอรี่ซิตี้ทั้ง สอง เกมครับและวอเตอร์ฟอร์ดไม่สามารถทำประตูเดอรี่ซิตี้ได้เลยทั้ง สอง เกมครับนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจในคู่นี้ครับเดี๋ยวไปเข้าสู่ช่วงการวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับโดยทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับฟอร์มล่าสุดของวอเตอร์ฟอร์ดทีมเยือนก็ต้องเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมครับก็ ห้าถึงหก เกมหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับแล้วก็เป็นการแพ้แค่หนึ่งประตูครับส่วนผลงานเดอรี่ซิตี้ยังคงมีปัญหาเรื่องของเกมรุกครับช่วงหลังทำสกอร์ได้น้อยครับส่วนเกมรับของเดอรี่ซิตี้เองก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายครับมาเจอกับวอเตอร์ฟอร์ดในช่วงขาขึ้น ห้า เกมหลังเล่นดีจริงๆครับวันนี้ถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกินหนึ่งประตูกัดฟันเลือกมวยรองวอเตอร์ฟอร์ด
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ